สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอแนะนำขั้นตอนการใช้งาน BIGBOT AI ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมือโปร เริ่มต้นที่ EP ที่ 1 จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งาน BIGBOT AI แบบง่ายๆ ในไม่กี่ขั้นตอนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน BIGBOT AI เป็นครั้งแรก รับรองว่าดูคลิปนี้จบทำตามได้แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเพิ่มเพื่อนกับ BIGBOT ใน LINE โดยการพิมพ์ค้นหา ID Line @BIGBOT จากนั้นกดเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ หลังจากที่เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้ว จะเจอกับข้อความต้อนรับที่ BIGBOT ส่งไปให้นะครับ ให้คุณกดที่ Rich Menu แล้วเลือกเริ่มต้นใช้บริการ ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงแอป BIGBOT กดอนุญาตได้เลยครับ เพราะ BIGBOT เราใช้งานผ่าน LINE สะดวกมาก ไม่ต้องโหลดแอปใด ๆ เพิ่ม ต่อไป ระบบจะพาเราไปยังหน้าลงทะเบียน กรุณากรอกเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถรับ OTP ได้นะครับ อย่าลืมกดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงให้ครบถ้วนทั้ง 3 ช่องด้วยนะครับ กดลงทะเบียนได้เลย BIGBOT จะขอโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักนะครับ โค้ดนี้สามารถขอได้จากสถาบันการศึกษาของท่าน เพื่อรับสิทธิพิเศษในการใช้งาน BIGBOT Pro 1 ปีเต็ม มูลค่า 3,650 บาท เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการรับ license BIGBOT AI Pro ใน EP ที่ 2 ให้นะครับ ตอนนี้กรอกโค้ดโปรโมชั่น 6 หลักของสถาบันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มตกลงได้เลยครับ ถัดมา ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ นำรหัส SMS มากรอกตรงนี้ได้เลยครับ ง่ายๆ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับสำหรับหมายเลขบัตรประชาชน คุณไม่ต้องกังวลไปนะครับ เป็นเรื่องความปลอดภัยตามกฎหมายที่ BIGBOT ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของธนาคารแห่งประเทศไทย คุณสามารถกดอ่านเหตุผลเพิ่มเติมได้ที่นี่ครับ ในส่วนของการตั้งรหัสผ่านนะครับ จะต้องมีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ประกอบไปด้วยตัวใหญ่ ตัวเล็ก และตัวเลข แนะนำให้ตั้งรหัสที่จำได้นะครับ และต้องปลอดภัยด้วยนะ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ให้คุณตั้งรหัสพิน 6 หลัก ที่ใช้สำหรับเข้างานแอป BIGBOT ทุกครั้ง กรอกช้าๆ เพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะครับ ยินดีด้วย คุณได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเริ่มต้นใช้งาน BIGBOT แล้วใส่พินที่ตั้งไว้ได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็เข้าสู่แอป BIGBOT ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมติดตามรับชมใน EP ที่ 2 วิธีการรับ BIGBOT Pro 1 ปีเต็มแล้วพบกันนะครับ